ทุกคนจะได้เห็นถึงความน่ารักความสดใสของผู้เข้าประกวดของเราทั้ง ยี่สิบ ท่านกันเลยค่ะ ให้ทีมงานดูนะคะ ให้ตากล้องจับนะคะ มีสามพยางค์ปิกาจูถูกต้องค่ะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า วินาทีค่ะ ดูดูก่อนดูก่อน พี่เป็นกำลังใจให้นะลูก หนูจะ stun shot feel ขนาดนั้นไม่ได้ลูก
อ๋อโนบิตะ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โคนัน
เย้ หนูจดจำรายละเอียดนะ เพราะว่า detail เยอะมาก หนึ่งถูกต้องค่ะ ว้าว
โดเรมอน
หนึ่งวินาทีค่ะ skill เก่งมากเอาปรบมือค่ะ